มื้อดึกของคุณแม่ตั้งครรภ์และเป็นตัวบำรุงของเด็กน้อยในท้องครบ 3 เดือนไม่รอช้าเลยค่ะ รีบหยิบมากินทันที ตัวนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่คุณหมอบอกว่าน้องแข็งแรงมากๆสำหรับใครที่มีแผนมีน้องมังกรนะคะ รีบหาโปรตีนมาทานด่วนเลยค่ะ นอกจากจะทำให้ระบบสืบพันธุ์สมบูรณ์แล้วนะคะ ตัวนี้ยังเป็นตัวเพิ่มกล้ามเนื้อและลดไขมันค่ะ มีแคลเซียมถึง 1,000 มิลลิกรัม และมีกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายไม่สามารถสร้างได้นะคะ รสชาติทานง่ายมากๆ จากที่เคยทานโปรตีนมาสำหรับ Wellmed Plant Based Protein นะคะ มีโปรตีนถึง 30 กรัมเลยทีเดียว 120 แคลต่อซองเท่านั้น ดูแลรูปร่าง ดูแลร่างกาย และดูแลระบบสืบพันธุ์ มาถึงตรงนี้ฟังดีๆ พี่พิมพ์ขอกินด้วยค่ะ ทนไม่ไหวสำหรับใครที่สนใจ Wellmed Plant Based ตอนนี้มี 2 แถม 1 นะคะ